สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับ ยามเช้าแบบนี้นะครับในวันหยุดสบายๆทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบครับ ท่านผู้ชมครับ แน่นอนละครับ เราอยู่ในสังคมที่หลากหลาย เราอยู่ในสังคมที่มีเสน่ห์ นั่นก็คือสังคมของความเป็นพหุวัฒนธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะนำสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
ช่วงวิถีมุสลิมไทยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอยู่กันที่จังหวัดพังงา วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับลงใต้ไปที่ปัตตานี เพื่อที่จะดูวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมในเรื่องของการประกอบอาชีพในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
อยากจะ support ชาวประมงตั้งแต่ต้นน้ำไปเลย อยากจะ support ให้เขามีงาน ให้เขามีเรือที่ได้ที่ได้เลี้ยงชีพตัวเอง เราอยากเราอยากทำอะไรเพื่อคนในชุมชน เพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อโดนยิงมา เราได้เห็นพลังของคนในชุมชนที่เขาให้มาเยี่ยมคุณพ่อทุกวัน มาให้กำลังใจคุณพ่อทุกวัน เรารู้สึกว่าจุดเนี้ยมันมันมีมูลค่ามากกว่าราคา อัสสลามุอะลัยกุมนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนายฮัสซันสาและเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาแห้งไทยลอและยังเป็นบริษัทปลาแห้งสมกุลปัจจุบันทำเกี่ยวกับอาหารทะเลแปรรูป ก็เราจะแปรเราจะทำประมง พื้นที่ก็คือประมงแบบชาวบ้านธรรมดาที่ออกไปหาปลาประมาณตีสี่กลับมาประมาณ สิบโมงถึงห้าโมงซึ่งธุรกิจตัวนี้จะเป็นธุรกิจแบบ แบบกลุ่มวิสาหกิจ ก็คือ เราจะรวบรวมชาวประมงในพื้นที่ ส่งส่งให้กับทางเราแล้วก็ทางเราจะแปรรูป ด้วยด้วยเหตุการณ์ประมาณปีห้าสี่คุณพ่อได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้มันทำให้เรารู้สึกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เราอยากเราอยากทำอะไรเพื่อคนในชุมชนเพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อโดนยิงมาเราได้เห็นพลังของคนในชุมชนที่เขาให้มาเยี่ยมคุณพ่อทุกวัน มาให้กำลังใจคุณพ่อทุกวันเรารู้สึกว่าจุดเนี้ยมันมันมีมูลค่ามากกว่าราคา ก็เลยรู้สึกว่า พอเรากลับมาเราเอาธุรกิจตรงนี้ธุรกิจปลาแห้งของเราเป็นจุดยืนแล้วมานั่งวิเคราะห์ว่าไอ้ธุรกิจตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างกับคนในคนในชุมชน ซึ่งพอเราเรามาเรามาคุยกับที่บ้าน มันทำให้เราเกิดไอเดียว่าเออถ้าอย่างนั้นก็เราสนับสนุนคนในชุมชนจากที่เราเอาวัตถุดิบจากข้างนอกเราก็เอาวัตถุดิบจากข้างในเป็นตั้งจากที่เราจ้างคนอื่นเราก็จ้างคนในชุมชนเป็นเป็นเป็นหลักอ่ะมันมันมันคือการคืนคืนกำไรให้คนในพื้นที่ก็เลยพอหลังจากนั้นก็ เราทำแบบจริงจังด้วยการที่ว่าเราไปจดเอ่อเป็นกลุ่มวิสาหกิจซึ่งภายใต้ที่รัฐบาลที่เขารอรับหรือว่าเขาจะ support เราแล้วเรามีการจดบริษัทที่จะให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่เราสามารถต่อยอดธุรกิจของเราให้มันเข้าเข้าสู่ตลาดสากลได้ ธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจอาหารซึ่งปัจจัยสำคัญก็คือคนต้องกินอยู่แล้วแล้วธุรกิจตรงนี้มันเป็นธุรกิจอาหารทะเลซึ่งมันเป็น มันเป็นอาหารที่ควบคู่ควบคู่กับคนไทยอยู่แล้วซึ่งถ้าเรามองว่าปลาแห้งทุกคนต้องต้องนึกเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ไม่แปลกสำหรับคนที่สำหรับคนคนคนมุสลิมเราหรือว่าชาวไทยเรามันมันไม่แปลกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยปัจจุบันก็คือเรามีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อต่อเนื่องจากที่มันเป็นสดให้มันกลายเป็นกลึงจากที่มันเป็นกึ่งก็กลายเป็นที่ว่ามันพร้อมทานครับ ปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลาเกล็ดขาวปลาหลังเขียวปลากุเลาแล้วก็ส่วนมากจะเป็นปลาที่เราได้ของคนในชุมชนเป็นหลักเราจะมีปัจจัยว่าหนึ่งเราต้องแก้ปัญหากับคนในชุมชนสองเราจะมองเราจะมองตลาดเป็นหลัก อ่าอันนี้คือเป็นประเด็นคือมันเป็น ทิศทางที่ที่ชัดเจนในในองค์กรของเราอ่ะคือตลาดต้องมีตลาดต้องรอรับแล้วก็วัตถุดิบที่ได้ที่ได้มาจากคนในชุมชนอ่ะ เราต้องซื้อได้หมายถึงว่า วัตถุดิบที่เขาได้มาเราต้องทำเงินให้กับเขาทุกทุกทุกชนิด อ่าทุกชนิดที่เขาได้มาเขาต้องได้เขาเรียกว่าอะไรมันต้องสร้างมูลค่าให้กับเขา ตรงนี้คือวิสัยทัศน์ของเรา ธุรกิจตรงนี้เราอยากจะปรับปรุงก็คืออยากจะสนับสนุนตั้งแต่ ชาวประมงตั้งแต่โรคระบาดเข้ามาเนี่ยทำให้คนสามจังหวัดภาคใต้บ้านเราอ่ะก็ส่วนมากจะไปทำงานที่มาเลซะมากกว่าซึ่งพอเราเหตุการณ์ตรงนี้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปทำงานตรงนั้นได้ซึ่งเขาก็ต้องกลับมาที่บ้านพอเรามาที่บ้านอ่ะเชื่อเชื่อว่าตรงตอนตอนนี้ คืองานทุกอย่างมันเต็มไปหมดแล้วก็เลยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะ support ชาวประมงตั้งแต่ต้นน้ำไปเลยอยากจะ support ให้เขามีงานให้เขามีเรือที่ได้ที่ได้เลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็ ในส่วนการจัดการตรงส่วนส่วนของ การฝ่ายผลิตก็คืออยากจะทำอยากจะตอบโจทย์ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างให้เราแปรรูปไปหมดแล้วก็มีการ วางจำหน่ายให้มันมากกว่านี้ ธุรกิจตรงนี้สามารถขยายไปตลาดสากลได้เพราะมันเป็นอาหารมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ไม่แปลกใหม่ซึ่งว่าคนไทยณปัจจุบันคนไทยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอ่ะก็ก็ก็คนไทยมีทั่วแล้วปลาแห้งตัวเนี้ยคือถ้าเป็นเอเชียเราก็กินอยู่แล้วเราสามารถ ทำโกอินเตอร์ได้ใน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 ส่วนตรงนี้ แล้วก็อาจจะพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือไม่ก็นั่นแหละที่ที่บอกว่าเรื่องเรือเรื่องตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปนะเราสามารถ วิเคราะห์อะไรเขาเรียกพัฒนาได้เรื่อยๆตั้งแต่ หาหาเรือให้ชาวบ้านให้เขามีงานงานมั่นคงที่ชัดเจนที่ไม่ต้องไปจากบ้านจากพ่อแม่จากพี่น้องจากลูกจากเมีย ขั้นตอนในการผลิตของแบรนด์ซามากูนก็ ลูกเรือออกหาเรือประมาณตีสี่กลับมาอีกทีหนึ่งเก้าโมงเช้าก็ประมาณสิบโมงเช้าซึ่งณเวลาตรงนั้นอ่ะเราก็จะมีทีมงานสมาชิกของเราไปไปสำรวจตอนนั้นว่าแต่ละแต่ละแต่ละลำแต่ละลูกเรือเขาได้ปลาอะไรบ้างคือหนึ่งเขาได้กี่กี่ตะกร้าแล้วก็ได้ปลาอะไรบ้างแต่พอเรา ชาวประมงบอกเขาเรียกว่าบอกปริมาณ ตะกร้าได้เท่าไหร่เพื่อจะไปซื้อน้ำแข็งคือวันต่อวันเราจะมีการอัปเดตตลอดเพื่อจะเราจะไปซื้อน้ำแข็งที่ในเมืองเพราะเราจะไม่ซื้อน้ำแข็งเก็บไว้แต่พอเราเราได้ข้อมูลจากลูกเรือว่าเออปลาลำนี้ได้ห้ากระบะนะปลาลำนี้ได้สิบกระบะนะซึ่งลูกเรือก็จะมีการสะบัดพอเราสะบัดปุ๊บเขาก็จะรวมวัตถุดิบปลาเพื่อคัดแยกพอทีนี้ก็จะคัดแยกไงว่าไอ้นี่เป็นส่วนของปลาเกล็ดขาวนะไอ้นี่คือส่วนของปลาหลังเขียวนะเพราะเวลาเราตากมันจะไม่มีปัญหากับคนคนที่เขาผลิตอ่ะคือที่นี่เขาจะเขาจะแบ่งไหนแบ่งแยกให้ชัดเจนอันนี้คือปลาหลังเขียวอันนี้คือปลาเกล็ดขาวแต่พอเราได้ปุ๊บก็จะมีการชั่งหน้างานตรงนั้นเลยเราจะไม่มีชั่งที่นี่เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเราและก็ลูกเรือทุกอย่างมันต้องเป็นความเป็นอะไรคือเขารู้ว่าเราได้เท่าไหร่เราเองก็รู้ว่าเราได้เท่าไหร่พอเราได้รู้ปุ๊บก็สมาชิกตัวนี้ก็จะมาห้องผลิตฝ่ายผลิต ก็มีการดองดองก็คือหนึ่งอ่าลังถ้าเราถ้าเราลังสองร้อยลิตรลังสองร้อยลิตรอ่าปลาประมาณสี่กระบะแล้วก็น้ำแข็งก็คือพูดง่ายๆว่าอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือปลา สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำแข็งแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเกลือ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนพอเราพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นฝ่ายผลิตอีกฝ่ายหนึ่งก็เอาจากวัตถุดิบตรงนี้ไปปั่นในเครื่องปั่นปลาเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้เกล็ดเกล็ดปลามันออกแล้วก็ทำความสะอาด ล้างด้วยน้ำสามน้ำด้วยมาตรมาตรฐานอย.และก็ฮาลาลของเราแล้วก็จะมีการตากตากของเราก็จะไปสองแดดตากวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็วันวันแรกที่ตากอ่ะประมาณเที่ยงวันแล้วก็จะมีการพลิกไปด้วยแล้วก็พอเราฝนตกก็เราจะตากข้างนอกแล้วก็เข้ามาข้างในโดมของเรามีหน้าที่ก็คือจากที่เราตากสองวันเราลดเหลือเป็นหนึ่งวันปกติเราจะตาก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อวันหรือไม่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อวันแล้วก็จะมีการเซฟตรงนี้ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณที่เราผลิตเอาไว้ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องมาอุดหนุนสินค้าแบรนด์ซามากุลเพราะแบรนด์ของเราเราเอ่อมันมันเป็นแบรนด์ที่คุณซื้อมาคุณสามารถทำบุญให้กับคนในชุมชนด้วยคุณได้สินค้าที่จากชุมชนจริงๆคุณสามารถหารายได้ของคุณที่ซื้อมาหนึ่งชิ้นอ่ะมันไม่ใช่เข้ากับตัวเราเข้ากับสันเองแต่มันสู่ให้กับคนในชุมชนด้วยก็สามารถติดต่อ Facebook ซันสมากุลและก็เพจซันสมากุลก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้นะครับเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดแบบนี้ครับวันหยุดสบายๆเพื่อมาติดตามเรื่องราวของสังคมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีหน่วยงานหลายองค์กรครับที่จะช่วยสนับสนุนนะครับไม่ใช่ภาครัฐเพียงอย่างเดียวนะครับในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการค้าซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับและที่ผ่านมานะครับมีการสัมมนาวิชาการในหัวข้อ Inside the Line Saudi Arabia Vision สองพันสามสิบ นะครับ The Line โอกาสลงทุนของผู้ประกอบการไทยในซาอุดิอาระเบีย การสัมมนาครั้งนี้นะฮะจากหน่วยงานไหนมีวัตถุประสงค์อย่างไรและผลที่คาดว่าจะได้รับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะร่วมพูดคุยนะฮะกับท่านประธานจัดการสัมมนาในครั้งนี้ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านนายแพทย์วิรุณพรพัฒน์กุลครับสลามอะลัยกุมครับคุณหมอครับ
วะอะลัยกุมสลามครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับผมฮะ ครับฮะคุณหมอครับเอ่อที่ผ่านมาจากการสัมมนาในเรื่องนี้เนี่ยอยากให้คุณหมอได้พูดสักนิดหนึ่งว่าในการสัมมนาเนี่ยมีหน่วยงานหรือองค์กรใดเป็นหลักครับแล้วก็มีที่มาอย่างไรวัตถุประสงค์ในการจัดในการสัมมนาครั้งนี้คืออะไรครับคุณหมอครับ
ครับสำหรับเรื่องของการสัมมนาเรื่องของ Vision Saudi สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะโฟกัสลงไปที่โครงการ The Line เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ คิดจัดโดยกลุ่มนักศึกษาปริญญาเอกของ
อืม
วิทยาลัยนานาชาติอิสลาม มหาวิทยาลัยเกริกนะครับ
อืมครับ ครับ
ได้รวมตัวกันนะครับ แล้วก็ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นนวัตกรรม
อืม
เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็เลยเลือกหัวข้อนี้นะครับ
ครับ
เรามีวัตถุประสงค์ชัดเจนก็คือเพื่อ ให้ความรู้ลงไปในรายละเอียดต่างๆของโครงการนะครับ
ครับ
เพื่อ
อืม
ให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะ ทำความเข้าใจแล้วก็เพื่อที่จะนำไปต่อยอดทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งทำไปในเรื่องของขยายตลาด
อืม
ที่เขามีอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นในการหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบียครับเราก็คิดว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้เชิญ
อืม
ภาคส่วนต่างๆที่มาร่วมใน
ครับ
งานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคนโยบายนะครับ
อือฮึ ครับ
เราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภารัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านและท่านวันนอร์
อืม ครับ
นะครับ และก็แพทย์หญิงเพชรดาวนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรี
อืม ครับ
ว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
เข้ามา และร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ ให้มาให้มุมมองข้อคิดต่างๆนะครับ ในในเชิงภาคนโยบาย
อือฮึ ครับ
ขณะเดียวกันเราก็ได้รับ การสนับสนุนจากวิทยากรจากภาคอุตสาหกรรม ด้านการผลิต
อืม ครับ
นะครับ ได้ส่งวิทยากรที่มีความเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ทางภาคราชการเองนะครับ ท่านทูตดามที่อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ได้ส่งผู้แทนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้คุณอภิชาติเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เข้ามาร่วมเป็นวิทยากรกับเรา เพื่อ
ครับ
ให้ข้อมูลนะครับว่าภาครัฐจะสนับสนุนอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
นอกจากนี้เราก็ยังได้วิทยากรจากผู้มีประสบการณ์ตรงในการที่
อืม
ได้เริ่มเปิดตลาดหรือว่าได้ทำธุรกิจอยู่กับประเทศซาอุดิอาระเบียมานาน เช่น บริษัทยักษ์กรีน และก็ คุณยูซุฟชมชื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเรา เพราะฉะนั้นการสัมมนานี้ได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรมีประสบการณ์ และก็อยู่ในแวดวงของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามีผู้สนใจสมัครเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยกว่าสามร้อย
ครับเป็นไงครับ?
สามร้อย ท่านนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาคการผลิต
อืม
ภาคการค้านะครับ แม้กระทั่งสมาคมต่างๆเนี่ยก็เข้ามาส่งผู้แทนเข้ามาร่วมประชุมกับเรานะครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสซักถามแล้วก็เจาะลึกแลกเปลี่ยนกันครับ
อืม ครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นการจุดประกายนะครับ เป็นการจุดประกายครับท่านผู้ชมครับ โดยเริ่มการจัดสัมมนาครั้งนี้เนี่ยนะครับ เริ่มมาจากกลุ่มนักศึกษานะปริญญาเอกของวิทยาลัยอิสลามกรุงเทพนะฮะ มหาวิทยาลัยเกริกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังคุณหมอได้พูดมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ จะเป็นสิ่งที่ เอ่อ พี่น้องประชาชนคนทั่วไปที่ทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ก็จะได้มีมุมมองที่กว้างขวาง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาร่วมสัมมนาเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงด้วยเลยทีเดียวนะครับ ทำไม ทำไมฮะ ทำไมหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคุณหมอถึงได้เลือกหรือคณะของเราถึงได้เลือกนะฮะ ในหัวข้อเกี่ยวกับ The Line นะฮะของซาอุดิอาระเบีย เพราะจริงๆโครงการอื่นก็น่าจะมีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวฮะ
หลังจากที่ เรากับประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้มีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ มาประมาณหนึ่งปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พบว่า มีภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคการทูต
อืม
ภาคการศึกษา ภาคธุรกิจ ภาคการส่งออกต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ แวะเวียนเข้าไปประชุมสัมมนา หรือว่าไปแสดง ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ประเทศซาอุดิอาระเบียมาตลอดหนึ่งปีเลยนะครับ
ครับผม
ในตลอดหนึ่งปีนี้ซาอุดิอาระเบียมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก
อืม
ในเรื่องของนโยบายของประเทศซาอุดิอาระเบียเองที่เปลี่ยนจากประเทศที่พึ่งพา
ครับ
เศรษฐกิจจากการขายน้ำมันอย่างเดียว
ครับ
เป็นพึ่งพาอุตสาหกรรมอื่นๆโดยเฉพาะโครงการเดอะไลน์เนี่ยนอกจากพัฒนาเมือง
อืม
เรื่องโครงการเดอะไลน์นี่เป็นโครงการเล็กๆในในโครงการใหญ่ๆที่เป็นจิกะโปรเจกต์ที่เป็นพัฒนาเมืองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะดึงดูด
อือฮึ ครับ อืม
ต่างๆให้คนเข้าไปลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นการไปลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบียใน
อือฮึ
โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยได้รับการสนใจจากคนทั่วโลกนะครับ
อืม ครับ
ประเทศเราก็ไม่อยากจะตกขบวนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องศึกษาในรายละเอียดว่า
อ๋อครับผม
เอ่ออะไรบ้างที่เขาต้องการอะไรบ้างที่เขาจะ
อืม
อยากจะร่วมลงทุนกับเราหรืออะไรบ้างที่เขาต้องการ
อืม
จากประเทศเราไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ healthcare ระบบสุขภาพรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่ฮาลาล
ครับ อืม
นะครับซึ่งซาอุดิอาระเบียมีความต้องการเพราะฉะนั้น
ครับ
ในการที่นักศึกษาของปริญญาเอกของวิทยาลัยนานาชาติอิสลาม มีอยู่หลายสาขานะครับ
ครับ
ก็คือสาขาด้านการเงิน สาขาด้านอุตสาหกรรมฮาลาล
ครับ
สาขาเรื่องการบริการฮัจญ์และอุมเราะห์
อา
รวมถึงสาขานวัตกรรมซึ่งซึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการสัมมนาในครั้งนี้
ครับผม
นะครับ และก็ อีกสาขาหนึ่งก็คือเรื่องของฮาลาลทัวริซึมหรือว่า
อืม
การการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบฮาลาล
ครับ
ซึ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะ ร่วมกันแล้วก็ไปอยู่ในโครงการที่
อืม
เขาต้องการอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียได้เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็เลยเลือกเรื่องนี้
ครับผม
ทำให้สามารถจะทำงานร่วมกันได้ในในหลากหลายมิติครับ
ครับผมก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจนะท่านผู้ชม เพราะเวลาเวลาเวลาเรามองความผูกพันระหว่างประเทศซาอุดีอาระเบียกับประเทศไทย หรือซาอุดีอาระเบียกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยมองพื้นฐานปุ๊บเวลาเราเหลียวมองปั๊บเราจะมองถึงเรื่องฮัจญ์ทันทีเลย นะฮะเราจะมองถึงเรื่องฮัจญ์ความผูกพันเพราะแน่นอนพี่น้องมุสลิมต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยก็ปีหนึ่งก็เป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียวนะครับแต่นั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถ้ามีเวลานะฮะทีนี้เมื่อสัมมนาแล้วนะครับเหตุผลที่เลือก The Line คุณหมอก็ได้บอกไปแล้ว เราคาดหวังอย่างไรครับจากการสัมมนาในครั้งนี้ครับคุณหมอครับ
ครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่า เราเนี่ยได้เป็นสถาบันการศึกษาที่นำความรู้หรือองค์ความรู้หรือว่าผู้มีประสบการณ์ จากประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย
อืม
มาสู่ผู้ประกอบการของเรา
ครับ
เพื่อให้เขามองหาโอกาสนะครับเพราะคาดหวังว่าผู้ที่เข้ามาร่วมสัมมนาเราเนี่ยจะมองเห็นโอกาสที่จะไปต่อยอดทางธุรกิจของเขาอันที่หนึ่งเลยความคาดหวังเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อันที่สองก็คือคาดหวังว่า เอ่อเรื่องต่างๆที่มีรายละเอียดมากมายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเมืองใหม่การวิธีคิดวิธีการพัฒนาเมืองรวมถึงเอ่อการไปลงทุนต่างๆในนี้มีกระบวนการขั้นตอนเนี่ยต่างๆนะครับมีปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือมีข้อจำกัดต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเราเนี่ยควรจะเจาะลึกเรื่องเหล่านี้แล้วก็รู้ซะก่อนนะครับ
อือฮึ ครับ อืม ครับ
นอกจากนั้นเราก็จะมีช่องทางนะครับการที่มาสัมมนาร่วมกันเนี่ยก็คาดหวังว่าจะมี network หรือมีช่องทางที่จะติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคราชการนะครับ
อืม
สมาคม ผู้ประกอบการต่างๆสมาคมสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าเนี่ยก็ให้ความร่วมมือในการส่ง วิทยากรมานะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็สามารถที่จะมีที่ปรึกษาต่างๆรวมถึงแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่ทำไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
พบปัญหาอุปสรรคยังไงหรือว่าพบข้อจำกัดหรืออะไรหรือว่าข้อห่วงใยยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับ นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการรายใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าความคาดหวังก็คือเราคาดหวังว่า
อือฮึครับ
จะเกิด network และก็จะเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาครับและสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นความคาดหวังสุดท้ายเลยก็คือว่าการทำงานร่วมกันกับภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการ
ครับ อืมครับผม อืม อืม
ร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชนเพื่อที่จะผลักดันสิ่งที่เรามีในประเทศไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกครับเพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังครับ
ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นความคาดหวังของคุณหมอแน่นอนล่ะครับ มันจะมีผลพวงผลกระทบกับความเจริญเติบโตและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ เพราะฉะนั้นคุณหมอได้พูดถึงภาคเอกชนภาครัฐ เพราะฉะนั้นตรงนี้มองเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ไทยซาอุดิอาระเบียเนี่ย ยังขาดอะไรครับที่รัฐควรจะต้องให้การสนับสนุนดูแลมากขึ้นครับหมอครับ
สำหรับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเองนะครับเนื่องจากว่าเราห่างหายความสัมพันธ์มานานแล้วก็มีความสัมพันธ์เฉพาะเรื่องฮัจญ์และอุมเราะห์มา
ใช่ครับ
นะครับความสัมพันธ์ด้านอื่นๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network ต่างๆทางด้านหอการค้าเลยต่างๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือรัฐกับเอกชนจะต้องทำ เขาเรียกทำงานร่วมกันเพื่อที่จะผลักดันตรงนี้ให้เกิด
อืม
connection ระหว่างบริษัทห้างร้านบริษัทต่างๆแล้วก็สินค้าต่างๆครับ
อืมครับผมครับ
นะครับให้ตรงตามความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ของเราเองเนี่ยประเทศเราเองก็ต้องผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการ
อืม ครับ อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ความงามเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของสารหรือว่าวัสดุเหลือบางอย่างที่เราไม่ควรจะใส่เข้าไปในเครื่องสำอางเพราะว่า
อืม
มันอาจจะทำให้อ่าเป็นข้อห่วงกังวลหรือทำให้ขายไม่ได้ที่ประเทศในกลุ่มอาหรับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นรายละเอียดที่ผู้ผลิตต่างๆเนี่ยต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับผม
รัฐก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนนะครับเอกชนก็มีหน้าที่ที่จะ
อืม
ต้องฝึกศึกษาหาความรู้แล้วก็แล้วก็พยายามผลักดันสินค้าตัวเองให้ถูกถูกต้องตามความต้องการของตลาดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ครับผมนะครับก็คือต้องเชื่อมโยงนะฮะร่วมกันสนับสนุนอะไรที่เป็นช่องว่างที่รัฐสามารถที่จะสนับสนุนได้อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเอาละครับในช่วงสุดท้าย คุณหมออยากจะฝากความห่วงใยอะไรกับสังคมในปัจจุบันครับ
ครับเนื่องจากว่าความเข้าใจในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมตางๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยจะเป็นในทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ครั่บ อืม
มีรายละเอียดต่างๆที่ต้องศึกษานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ความเข้าใจในเรื่องฮาลาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เรื่องที่ที่สำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการในการผลิต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักการของอิสลามนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงใยว่าความเข้าใจเนี่ยจะยัง
ครับ ครับ
ไม่ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามสร้างความรู้ความเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อห่วงใยข้อที่สองก็คือเรื่องของความร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐเอกชนเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าจะต้องภายใต้ alignment หรือว่าภายใต้แนวทางเดียวกันนะครับก็ไม่ไม่ใช่ว่าไป ขัดกันหรือว่า
ครับ
ต้องเสริมกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับ นอกจากแข่งขันกันเองภายในประเทศแล้วเนี่ยต้องรวมตัวกันเพื่อแข่งขันกับประเทศต่างๆเพราะว่าเราไม่อยากตกขบวนนะครับประเทศต่างๆเวลาเข้าไปเนี่ยเขาไปเป็นทีมไทยแลนด์เขาไปไป
อืม ครับ ครับ
ไปเนี่ยไปในลักษณะของผู้ประกอบการร่วมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันผลักดันนะครับเพราะว่าเรามองว่าประเทศเราเนี่ยมี
อืม
สินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่ามีศักยภาพของแรงงานมีฝีมือมีศักยภาพของการผลิตในในในภาคการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องปูนเรื่องเหล็กเรื่อง
ครับ อืม
อุตสาหกรรมต่างๆมากมายที่แข่งขันกับเขาได้เพียงแต่ความเป็นเอกภาพความร่วมมือกันเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนนะก็ต้องพึ่งพึ่ง
ครับ ครับผม
network ต่างๆที่จะช่วยกันนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคธุรกิจนะครับที่จะติดต่อกับประเทศซาอุดิอาระเบียผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้การสัมมนาที่ผ่านมานะครับยังจะยังประโยชน์ให้กับสังคมและเชื่อว่าคงจะมีการจัดกิจกรรมเหล่านี้ไปอีกในอนาคตนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายแพทย์วิรุณพรพัฒน์กุลที่มาร่วมในรายการและพูดคุยกับเราครับขอบพระคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วัสลาม
ท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ผมเชื่อว่าจากการสัมมนาที่ผ่านมาก็คงจะยังประโยชน์นะครับให้กับผู้ประกอบการในการที่จะติดต่อการค้ากับประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างแน่นอน นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดแบบนี้นะครับวันหยุดสบายๆกับการเรียนรู้ร่วมกัน วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่าน บันทึกโดยอบูดาวูด